ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่อง Just Jay นะคะในเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะคะแต่ว่าเราอยู่กันใน ไอ ดี สุลต่านนะคะน่านฟ้าเมืองไทยนะคะ Easy Man นะคะซึ่งกลับมากันอีกแล้วสำหรับการรีวิวชำแหละ ไอ ดี เนาะสุลต่านนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีเคยทำของเซิร์ฟต้นๆไปเซิร์ฟสองร้อยนะคะแล้วก็เซิร์ฟจีนไปเนาะอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟห้าเก้าสี่นะคะอันนี้สุลต่านจริงไม่ได้โม้นะคะก็ดูที่อันดับได้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอันดับโอ้โหโหลดขนาดนี้ไม่ต้องมาแล้วมั้งพี่หลุดออกจากโลกไปเลยกำลังเข้าสู่โลกนะคะปกติไม่ได้อยู่โลกอยู่นอกโลกก็ Easy Man นะคะพลังสิบเจ็ดล้านนะซึ่งความจริงแล้ว เขาไม่ได้สิบเจ็ดล้านด้วยอะทุกคนเขามากกว่าสิบเจ็ดล้านเนี่ยอะก็เรียกได้ว่าเขาก็บอกเออเจก็มีคำถามเขาไปเนาะว่าเฮ้ยพี่ พี่ทำยังไงทำไมตัวพี่มันก้าวกระโดดขนาดนั้นเออเขาบอกเขาก็โยน ไอ ดี มาแล้วก็บอก เอาไปเป็นวิทยาทานนะเออเอาไปเป็นวิทยาทานผมก็ได้ ไอ ดี วิทยาทานมาเขาบอกอยากเปิดอะไรก็เปิดอยากดูอะไรก็ดูนะฮะก็เดี๋ยววันนี้มาชำแหละแบบทุกส่วนแบบละเอียดเลยนะฮะสำหรับ ไอ ดี คุณ Easy Man นั่นเองว่า เป็นยังไงมายังไงนะฮะทำไมพลังมา มากขนาดนี้ซึ่งต้องบอกว่าเกริ่นอีกทีนะฮะไอเซิร์ฟเนี้ยมันเปิดมาสองเดือนนะเพิ่งเปิดมาสองเดือนยังไม่มีอาวุธเฉพาะตัวละครของของซุยริวเลยนะแต่ว่าพลังเขาโดดจัดๆนะฮะเรียกได้ว่าไม่อืมไม่ไม่รอเซิร์ฟเลยอะเออเล่นเล่นก่อนเซิร์ฟเล่นล่วงหน้านะ อ่ะก็เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่า Easy Man เนี่ยมีความลับอะไรซ่อนไว้ใน ไอ ดี นี้นะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในสมมติได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะที่สำคัญผ่อนนานถึงสิบเดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไวบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop มาทุกคนก็เริ่มกันที่ในส่วนของตัวท็อปของเขานะคะซุยริวนะคะห้าดาวสี่ดาวม่วง part สองนะคะเรียกได้ว่าก็มีไม่กี่คนเนาะในเซิร์ฟห้าเก้าสี่ที่เปิดซุยริว part สองเพราะว่าตอนนั้นมันมาแบบมันมาเป็นวงล้ออ่ะทุกคนถ้าเอาซุยริว part สองก็คือจะไม่ได้ในส่วนของโบลอสนะคะเออถ้าเอาโบลอสก็จะไม่ได้ซุยริว part สองนั่นเองนะไหนดูซิโจมตีป้องกัน เอช พี ความเร็วอัตรา cri โอ้ damage cri หนึ่งร้อยแปดสิบเลยเหรอ มา
どうせならもっと強いやつと遊びた
ชำแหละเลยแล้วกันแปดสิบห้า แปดสิบห้าอืมของแดงสองอันโจมตีโจมตีโจมตีเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดา อือหือ ใส่เซต เซตมือปืนนะ เซตมือปืนเพิ่มอัตรา critical ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เพิ่มพลังติด critical จะเพิ่ม damage ทั้งหมดทันทีประมาณนั้นซึ่งตัว damage cri เขาก็เอามาค่อนข้างสูงเหมือนกันโอ้โหมันแสบตามันช่างจ้าซะเหลือเกินการ buff ฮีโร่นะการ buff สีทองสามชิ้นนะคะโบนัสต่อสู้สองแถวโบนัส speed อีกนะคะหนึ่งแถวโอ้โห อัตรา cri นะคะสามแถวค่ะทุกคน อัตรา damage อีกสามแถว โอ้ my god พระเจ้าช่วย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่เราอยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ เออ นอกจากมีเงินแล้วยังมีดวงด้วยเนี่ย นอกจากมีเงินแล้วเขายังมีดวงด้วยนะ อือ โอ้โห เรียกได้ว่าแค่มีเงินเนี่ยมันไม่พอจริงๆนะฮะ ต้องมีดวงด้วยนะฮะ part สองก็จัดไปนะ แล้ว atomic part สองเหมือนกันเนี่ยดูซิ อัตรา cri โอ้ อัตรา cri ก็ก็โอเคนะ damage cri ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
才能ってやつじゃないかな。
ความเร็ว เจ็ดสิบสอง เก้าสิบสี่ โอ้ อัตรา cri เยอะกว่า แต่ว่า damage cri น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะ อืม เซตมือปืนเหมือนกันไหมเนี่ย เซตอัศวินนะคะ ทุกๆการโจมตีหนึ่งรายสร้าง damage โบนัสให้กับเป้าหมายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สาม ชั้น โอ้ อืมอืมของแดงสามชิ้นเลยเหรอพี่ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่สองแดงของแดงสองชิ้นเองเนี่ยโจมตีอัตรา cri ยี่สิบสองโอ้ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องฟุดฟุดไหนดูการ buff โบนัสต่อสู้สองสามแถว อืม อัตรา cri สามแถว อุ้ยโหดจัดจัดอัตรา damage สองอัตราอือหือ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด พี่เล่นคนเดียวไปเลยฮะทะลวงไปแล้วขั้นห้านะ โอ้โห พระเจ้าช่วยไหนดูคิงคิง part สามนะ คิง part สามนะอู้การ buff โบนัส เอช พี ฉ่ำๆสามแถวโบนโอ้ พลัง เอช พี อีกสามแถว อือหือมันสุดจริงนะไหนดู อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ปั้นสุ่มมาก็พอแบบเออเน้น เอช พี ยืนได้ประมาณนั้น อืม ขอดูดิ เพื่อนๆลองพิมพ์เดาดูว่าเกียววินคุณอีซี่แมนความเร็วเท่าไหร่นะพิมพ์พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนหนึ่ง สองสามพิมพ์เสร็จยังพร้อมยัง จึง เก้าร้อย <laughs> พี่ พี่เล่นพี่เล่นกับใครเนี่ยความเร็วเก้าร้อยเนี่ยพี่ โอ้โห พี่เล่นกับใครเนี่ยครับความเร็วความเร็วความเร็วอืม อืม โอเคโอเคโบนัส speed สองสามแถว อืมเก้าร้อยโอ้โห พี่เล่นกับใครครับเนี่ยไหนดูนะ
あなたの意見が聞きたいな。
มิเทหรือมิเทหรือเป็นไงบ้าง อ๋อโอเค อืมโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
あなた不快だ。
อืม
このグロリバーソータ我々の船で随分舐めたま我々の船で
โกลิบาสเกริว เขามีเด็กด้วยนี่ใช่ไหม ตัวเขาอะ
随分舐め。
เนี่ย
何それ、くだらないな。
อืม ก็ไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแค่เอาของมาใส่ไว้เฉยๆ อืม ประมาณนั้นประมาณนั้นให้เพื่อนๆดูเป็นวิทยาทานพร้อมกันคลิปนี้ มาแน่นอนว่า เรา จะไม่ดูเฉยๆเราจะเอาไปซ่าในอารีนาด้วยนะเหลือสามไม้ อืม อืม ยี่สิบ ยี่สิบสี่ล้านเลยเหรอ ยี่สิบสี่ล้านเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่สิบเจ็ดล้านนะ ที่เขาหมกไว้คือทีมยี่สิบสี่ล้านเนี่ย พระเจ้าช่วย พระเจ้านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเจหาไอ้นี่ไม่เจอวะ เอสคิดเขาเปลี่ยนชื่อป่ะทุกคน เหมือนเอสคิดเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ น่าจะชื่อไอ้ฟูฟูอะไรสักอย่างอะที่ที่ที่เราเห็นกันอยู่ใน เอ่อ ตัวอารีนานะ ตัวจัดอันดับเนาะ เออ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาเอาตัวไปไหนเราก็ไม่รู้นะ หมก เขาหมกนะคะ เขาหมกไว้ อือหือ เราตีใครอะ ตีเจเจดีรออะไร <laughs> ไม่ไม่ไม่ตีตีโปรแกรมไปก่อน มาทุกคน สู้กับคุณโปรแกรมนะฮะ ก็ พลังก็ห่างกันประมาณนึงนะ โอ้โห โหดมาก ต่อยมาก่อนเลยนะ เปิดมาก่อน แล้วก็ไล่โจมตีมาจากทางอะตอมิกนะคะ ของคุณโปรแกรมนะคะ แล้วก็ลูกเตะสลัดตันจากทางเกลวินน่าจะมีคนติด stun แน่นอนฮะ จังหวะนี้ อือหือ ทะลุ stun มาเลยทีเดียวนะฮะ แล้วคิงบัฟมาฮะ คิงบัฟมาฮะ เตรียมตัวรับมือให้ทันกับหมัดเหินนฟ้านภา อือหือ จริงเราน่าจะพาไปตีบ่อน้ำนะ เพราะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมบ่อน้ำอยู่นะฮะ พลังมัน พลังมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน รวมถึงว่ามัน มันมีไอ้นี่ด้วย มัน มันมีเซิร์ฟอื่นนะคะ พลังก็แบบ เออ ประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู อืม เฮ้ย จะอยากดูนี่ด้วย เดี๋ยว อะไรนะ live stream สด เอ่อ น้องคนนี้บอกว่าขอดูการ์ดกลยุทธ์ทีครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวขอดูการ์ดกลยุทธ์ทีครับ คอมเมนต์น้องใครพิมพ์ น้องเจสจี โอ้โห ปะโถเอ้ย <laughs> ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่พาไปดู เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนของการ์ดกลยุทธ์นะฮะ เออ ได้ได้ น้องคนนั้นอยากดูอะไร อ๋อ อยากดูการ์ดกลยุทธ์เหมือนกันได้นะ พี่พาไปดูบ่อน้ำพุได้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  โอ้โห คอมเมนต์ คอมเมนต์ขึ้นรัวๆนะ คอมเมนต์มโนนะ มา น่าจะ น่าจะรู้ผลอยู่แล้วนะ น่าจะรู้ผลอยู่แล้ว เออ พามาตีแวะมาตีเล่นๆนะ ให้เปลืองไม้เล่น เขาบอกว่าเล่นได้เลยเต็มที่นะ เจจะไปดูในส่วนของการ์ดกลยุทธ์นะคะ เมื่อกี้น้องเจเจขอมา น้องเจเจขอมาในส่วนการ์ดกลยุทธ์ พี่ก็จัดให้ในดู rune อืม rune คอมเฟกเวลสาม เมื่อกี้เห็นเขาใช้คอมแฟกกับอะไร กับอมตะใช่ไหม เดี๋ยวขอดูกลยุทธ์หน่อยฮะพี่ อื้อหือ ถึงกับหยิบแว่นกันแดดให้ไม่ทันนะ มันแสบตา มันจ้าซะเหลือเกิน มันค่อนข้างที่จะจ้าซะเหลือเกินเนี่ยโอ้โห นี่อาจจะเป็นที่มาของพลังอันมหาศาลนะ คือสีทองแบบ โอ้โห เพชรผมวิบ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 ไปหมดนะฮะ ทองผมวิบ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 ไปหมดเลยนะคะ จังหวะนี้ โอ้โห คือเขาเน้นใส่เป็นการ์ดสีทองใส่กรอบด้วยนะฮะ อืม จะได้พลังดันพลังสูงๆเนาะ เน้นใส่การ์ดใส่กรอบฮีโร่นะคะ ใส่เลือดกลยุทธ์เลือดเย็นเนาะ เป็นโจมตีสองครั้งโดปิฆาตเนี่ย อื่นๆก็เน้นเป็นสีทองก่อนยังไม่ได้ปลดใช้ในส่วนของ เอ่อ skill กลยุทธ์อะไร อื นี่นะดูไว้ดูไว้ดูไว้ใครจะไปทำตามก็ทำตามเลยนะแต่เจน่าจะเกินกำลังไปหน่อยเกินกำลังไปหน่อยน่าจะไม่ไหว เออไปดูไปดูบ่อน้ำร้อนดีกว่าทุกคนไปดูบ่อน้ำร้อนเที่ยวบ่อน้ำร้อนดีกว่าไหนดูซิ เออตอนนี้มันเวลากี่โมงเออมันยังไม่มีไอ้นี่นี่ มันยังไม่มีในส่วนของ การแย่ง การแย่งบ่อนะมา ขอดูบ่อที่ยี่สิบหน่อยครับ เออ เบลดสองล้านเก้า สิบเอ็ดล้านยี่สิบเอ็ดล้านเอิร์ธแสงนะฮะ ยี่สิบเอ็ดล้านเอิร์ธแสงน่าสนใจนี่นา โอ้โห กลัวหลุดออกจากโลกเหลือเกินนะฮะ อืมสิบสามล้าน คุณปอนกู๊ดบอยยี่สิบเอ็ดล้านนี่ไงเฮ้ยเขามาตีเขามาตีแล้วต้องทำการแก้แค้นให้คุณอีซี่แมนนะโต้กลับไปดิ เราโต้กลับไปดิเออเฮ้ยเรามีพลังเท่าไหร่แต้มความกล้าสิบแต้มอืม อืมเราเราเราอ่อนล้ามากเลย โอ้ หลุดออกจากโลกไปแล้วมั้งแบบเนี้ยโหลดขนาดเนี้ยน่าจะหลุดออกจากโลกไปแล้วนะ โอ้โหจะหลุดออกจากโลกยังทุกคนคือด้วยความที่ต้องเข้าใจว่า ช่วงนี้มันมีแบบกิจกรรมบ่อน้ำร้อนเนาะคนมันก็จะแห่เข้าเซิร์ฟแล้วยิ่งช่วงที่ใกล้ๆเวลากิจกรรมเนี้ยมันมันก็จะคนมันเล่นเยอะแล้วมันมีโอกาสหลุดค่อนข้างเยอะ บางทีแบบเข้าเกมไม่ได้เลยก็มีนะฮะช่วงนี้ก็เซ็งๆนิดนึงนะมาเรากลับเข้าสู่โลกแล้วทุกคนก็เมื่อกี้เจออกเข้าใหม่ไปนะฮะมันมันโหลดนานมากจริงๆนะฮะขออนุญาตกดย้อนดูแล้วกันเนาะว่า ศึกมันเป็นยังไงนะเพราะว่าเมื่อกี้คือมันมันตัดออกไปเลยนะเพราะว่ามันหลุดออกจากโลกไปเลย เวลานี้มันคือแบบไม่รู้นะไม่รู้เป็นเซิร์ฟอื่นเป็นไหมหรือเป็นเฉพาะห้าเก้าสี่ที่แบบโอ้โหมันหนักหน่วงมากจริงนะ ปาดไปก่อนเลยจังหวะนี้อะตอมิกอือหือสิบสามล้าน damage นะคะแล้วฝั่งคุณปอนคูดบอยไล่กลับมานะโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงแล้วโอ้โหเกวินเร็วจัดเกวินเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเร็วมากๆแล้วตอมิกไล่ต่อฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเกวินเขาโคตรเร็วอีซี่แมนเก้าร้อยนะคุณปอนคูดบอยน่าจะมีเก้าร้อยบวกบวกถึง หนึ่งพัน ได้เลยหรือไม่อย่างไรแล้วเขามีนี่ด้วยเมลซากาดเมลซากาดนะเออมาดิ อีซี่แมนปาดไปจังหวะนี้อือหือ มาฮะมาฮะงานนี้ต้องมีคนตายงานนี้ต้องมีคนตายเออเอาเอาสิค้างฮะโอ้โหยืน คิงแม่งยืนเก๊กหล่อไปทีนึง โคตรหล่อ <laughs> งงเกมเป็นไรเอ่ยบั๊กบ่อยมาก มาดองดองอีกคือยงต่อยมาแล้วไม่สุขสถานเท่าไหร่นะฮะและเกวินเตะไปแล้วฮะก้านคอน่าจะมีคน stun หลังงานนี้เรียบร้อยฮะ stun ไปสอง target นะฮะแล้วหมาไล่ไปจังหวะนี้คิงออกมาแล้วตึกตักตึกตักเนี่ยมาฮะ ได้เวลาดองดองอีกคือโยง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแหละจังหวะนี้นะคะแล้วน้องหมาไล่วิ่งไปต่อจังหวะนี้อือหืออือระเบิดไปอีกรอบหนึ่งแล้วตอมิกไล่ฟันแบบไม่ยั้งนะฮะไล่ฟันแบบไม่รอฟันต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะนะฮะ มาตอนนี้คือเมลสกัดจริงๆก็จะตายแล้วนะแต่ว่าได้ passive ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาไว้นะน้องๆคือยงต่อยไปอื้อหือต่อยทีนี่คือแรงมากอะ น้องๆต่อยแรงสุดๆไปเลยนะใครอยากดูของย้อนไปตอนต้นคลิปได้นะตามนั้นเลย มาฮะเมลสกัดทุบมาจังหวะนี้เนี่ยอือหืออีซี่แมนโคตรถึกอะ โคตรถึกอะทุกคน เออหือมาฮะและ และและคิงบัฟมาจังหวะนี้มังกรเหินนภาต่อยมาฮะอือหือเกเกโรเกโรไปสวรรค์ก็เลยเถอะเกริวโอ้ยเกโรเกโรอะไรมันคนละตัวเฟยเกริวกันชุบถึงกับไปหวันนะฮะงานนี้พี่น้อง งานนี้พี่ขอไปหวันนะฮะมาฮะยังไงต่อติด stun นานขึ้นนะแล้วดองดองที่ยังไล่ต่อยไปเต็มๆหน้าเมลสกาดนะคะแล้วไล่ต่อยแถวหลังไปงานนี้มีคนตายแน่นอนนะอือหือสามสามรอบแน่นแน่นๆนะคะสามรอบแน่นๆเลยทีเดียว แล้วตามด้วยน้องหมาวิ่งกัดไข่ไปนะอือหือเมลสกาดบอกเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เออคิงบัฟ active โจมตีเด้งเลือดมาแบบเน้นๆนะคะแล้วน้องหมาไล่ต่อยเมลสกาดเมลสกาดก็ดีนะมันรับรับตีนดีอยู่เหมือนกัน เออฟันไปจังหวะนี้จะทางต่อเออลืมพูดว่า ลืมพูดว่าวันที่หนึ่งของเซิร์ฟจีนเนาะมันเพิ่งมีแฟลชประกายแสงแฟลชแฟลชเข้ามานะคะซึ่งเจแวบเข้าไปอัด footage ไว้แล้วเดี๋ยวไว้มาทำคลิปพาไปดูกันเนาะก็ อืมเรียกได้ว่ามีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่แฟลชเข้ามานะคะแล้วก็มีหลายตัวตก meta เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ดูนี้ก่อนนะฮะฝากฝากดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเรื่องแฟลชประกายแสงนะคะเพราะว่าเซิร์ฟจีนมันเพิ่งเข้าวันที่หนึ่งแล้วก็มันมีศึกดวลปีศาจศึกดวลฮีโร่วันเสาร์ที่ผ่านมาเหมือนกับของเราเลยนั่นเองนะเดี๋ยวพาไว้ไปดูเนาะ ใครสนใจพิมพ์หนึ่งไว้ใครไม่สนใจพิมพ์หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันจุดหกสิบห้าสตางค์ เฮ้ออะไรเนี่ยมาอะไร ลุยกันต่อ ดองดองต่อยมาเต็มหน้าเกลวินจังหวะนี้แต่เกลวินยังยืนได้อยู่นะรับเรียบร้อยแล้วเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะฮะดองดองกระทืบเท้ามาจังหวะนี้ต่อยเต็มหน้าเมลสกาดนะฮะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะฮะติด critical เต็ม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 เลยเมื่อกี้นะคะแล้วตอนนี้ติดกระหน่ำอยู่ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นศึกของเอ่อดองดองอีคือยงนะฮะมา อีซี่แมนเหลือเลือดยี่สิบหลอดบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าพี่พี่ชายพี่โหดเกินนะครับพี่โหดเกินนะครับลูกพี่โหจันทูแบบเอาเรื่องจะจัดเนี่ยอือหือโดนโดน rune ไปโดน skill rune ไปจังหวะนี้แล้วเออดองดองทางคุณปอนคืดบอยต่อยมาอีกจังหวะนี้อือหือคิงบัฟเด้งเลือดมาฮะแบบไม่หวั่นนะคะแล้วดองดองอีกคือย่งต่อยไปอือหือไล่ต่อยกันไปกันมาเรียกได้ว่า เอาเรื่องนะ ดองดอง ดองดองเซิร์ฟคุณพรคูดบอยนี่มีในส่วนของอาวุธเฉพาะหรือยังนะ มาเป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิว รีวิว รีวิวนะขอขอดูนะโอ้โห พี่แกตียับยับนะคะไม่น่า stamina เหลือน้อยนิดเหลือเกินนะ พี่แกตียับนะอือหือเรียกได้ว่าตีทุกวินาที <laughs> ตีทุกชั่วโมงทุกนาทีนะ ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวนะนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิว ไอ ดี ของคุณ Easy Man นะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ ก็เขาก็ให้ ไอ ดี มาเดี๋ยวเจมคงไม่เล่นเยอะไปกว่านี้แล้วแหละเออไล่ดูนั่นดูนี่นะคะเผื่อแบบเขากลับเข้ามาเล่นเนาะเดี๋ยวเราจะไม่ได้มี ไอ ดี ดีๆแบบนี้มาทำให้คลิปให้เพื่อนๆนะถ้าเราเล่นเยอะไปนั่นเองเดี๋ยวก่อนไอ้นี่หน้าเหมือนเจเลยวะไอ้ไอ้เจเจเจโดนเตะออกจากบ่อน้ำหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันค่ะชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เหมือนมือ เด้ออ่า